เนี่ยอ้อมก็พาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมายืนกันอยู่ที่ YATT ค่ะ ร้านแต่งรถ Body Part นะคะ แล้วก็ร้านออกแบบที่เป็นที่ชั้นนำระดับประเทศเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้พี่เพชรชอบรถ
อ่า บอกว่าพ่อพี่อ่ะขับรถสปอร์ตตั้งแต่พี่ยังเด็กๆโตมาไม่ซื้อให้สักคันเลย